คิดว่าแนวโน้มเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่าคะ
ครับคือจะรู้เป็นการฆ่าตัวตายหรือ ฆาตกรรมเนี่ย หลักฐานก็ต้องดูว่าดูจากหลักฐานส่วนไหนบ้างถูกไหมครับ
ค่ะ
หนึ่งณขณะนี้ดำเนินการแล้วคือการชันสูตรศพ โดยคุณหมอโดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการคุณหมอให้ความเห็นมาแล้วเบื้องต้นว่าพบว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ค่ะ
และไม่พบร่องรอยของการเช่นกระดูกกล่องเสียงแตกหรือกล้ามเนื้อที่มีร่องรอยการถูกบีบถูกรัดแต่ลักษณะการรัดเหมือนกับเฉียงขึ้นไปก็สอดรับกันได้กับการเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายอันนี้เบื้องต้นนะครับฉะนั้นประเด็นต่อมาคือต้องดูหลักฐานอื่นประกอบกันเช่นพยานฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะค่ะ
DNA ตรงผ้าว่ามีใครมี DNA ใครมาปนเปื้อนอีกหรือไม่โดยเฉพาะ ผู้ต้องสงสัยหรือคู่กรณี
ค่ะ
การตรวจสารที่เกิดเหตุถึงความเป็นไปได้นะครับแล้วก็พยานฐานทางเทคโนโลยีคือ ภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ใช่เฉพาะหน้าห้องเท่านั้นนะครับที่มีการคุมขังเนี่ยแต่ผมว่าต้องดูทั้งหมดทุกซอกทุกมุมครับ
ค่ะ
ก่อนขณะและหลังนะครับ
คือแต่ถ้าวิเคราะห์ในเชิงอาชญาวิทยาสมเหตุสมผลไหมคะว่าอันนี้คือการฆ่าตัวตาย
ครับเท่าที่ติดตามข่าวนะครับก็เหมือนกับผู้กำกับโจ้มีการพูดคุยกับคนใกล้ชิดก่อนเช่นคุณแม่ ญาติหรือแฟนคนรักกันนะครับที่ไปเยี่ยม แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องความหวังว่าเช่นถ้าออกไปจากเรือนจำแล้วจะไปทำอะไรจะไปทำธุรกิจอะไร แล้วก็ไม่มีสัญญาณบ่งบอกว่า จะฆ่าตัวตายไม่มีเหมือนกับบอกว่าคับแค้นใจอึดอัดอยู่ไม่ได้แล้วอะไรแบบสิ่งเหล่านี้ไม่มี
ค่ะ
ประการต่อมาคือน่าสนใจตรงที่ มีการพูดถึงเรื่องการร้องเรียน ว่าตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
นะครับโดยผู้คุมหรือ ผู้ต้องขังด้วยกันก็ตามแล้วก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้อง น่าสนใจอีกตรงที่ การที่เขาไปถูกขัง แยกนะครับ ขังเดี่ยวนะครับปรากฏว่าคุณแม่เองแฟนสาวเองก็บอกว่า อันเนี้ยผู้กำกับโจ้ไม่ได้ร้องขอแต่เป็นการที่ทางกรมราชทัณฑ์หรือเรือนจำเนี่ย จัดไปให้เขาไปอยู่ขังเดี่ยวต่างหาก
ค่ะ
ซึ่งรู้สึกเหมือนกับข้อมูลนี้จะขัดแย้งกันกับทางที่เจ้าที่มีการมาเปิดเผยก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้น ในประเด็นที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ย ผมเชื่อว่ากรรมการที่เกี่ยวข้องกันนะครับซึ่งตอนนี้มีการกำลังดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้ว
ค่ะ
คงจะมีการตรวจสอบทุกประเด็นนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางกรมราชทัณฑ์เองก็ออกมาชี้แจงนะคะคุณผู้ชมค่ะถึงประเด็นการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้เนี่ยนะคะเพิ่มเติมอีก6ข้อมีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะก็คือผู้การที่กรณีที่ผู้กำกับโจ้ถูกขังเดี่ยวนะคะเนื่องจากวันที่8มกราคม2568คือต้นปีเนี่ยผู้กำกับโจ้นำกล้องถ่ายรูปของเรือนจำไปถ่ายภาพโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าพนักงานเรือนจำจึงยึดนะคะทำการยึดคืนแต่ผู้กำกับโจ้ไม่ยอมคืนมีการพูดจาโต้เถียงกันโดยไม่มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเรือนจำจึงได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีกระทำผิดวินัยด้วยการแสดงกิริยาและวาจาไม่เหมาะสมต่อเจ้าพนักงานเรื่องอยู่ระหว่างการดำเนินการสอบข้อเท็จจริงดังนั้นจึงมีการย้ายผู้ต้องขังจากแดน 7 ไปแดน 5 เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2568 ช่วงแรกทางเรือนจำบอกว่าอ้างว่าผู้กำกับโจ้เนี่ย ขอ ขังเดี่ยวเองนะคะเป็นคนขออนุญาตแยกขังเดี่ยวเองเนื่องจากหวาดระแวงว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยมุมนี้ต้องให้คนที่เคยเดินอยู่แถวนั้นเห็นรู้ซ้ายขวาหมดเลย ท่านขา ตกลง เป็นความเป็นไปได้ไหมที่ผู้ต้องขังสักคนหนึ่งจะแสดงอาการได้ขนาดนั้นกับ เจ้าหน้าที่ เรื่องแย่งกล้องกันเนี่ยค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้นะว่ากล้องวางอยู่ ไม่แน่ใจว่าคือผมกับ
สมมติเนี่ยเดี๋ยวผมแย่งแลคตาซอยกันอันเนี้ย ยังไงคะ
คงไม่ถึงขนาดไปเดินแย่งครับแต่ของวางอยู่และอยากนำมาใช้ ก็อยากนำไปถ่ายอยากแสดง
กล้องตรงนี้เนี่ยเขาวางที่ไหนคะท่านคะ
อยากมีบทบาท ปกติกล้องเนี่ยถ้าเข้าไปอยู่ในแดนคือทำกิจกรรมแล้วก็ถ่ายรูปกิจกรรมนั้นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะไม่มาวางไว้ทั่วไปครับ
ค่ะ
เพราะว่าการถ่ายภาพในเรือนจำนั้นมีผลต่อความมั่นคงของเรือนจำ
อ๋อ
ต้องได้รับอนุญาตและอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ไม่สามารถถ่ายเองได้โดยอิสระครับ
ค่ะ ดังนั้นกล้องคือมีการเบิกมาเพื่อใช้งานเป็นครั้งครั้ง
ใช่ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งกล้องที่เจ้าหน้าที่ควบคุมมีไว้สำหรับบันทึกภาพเวลานักโทษกระทำความผิด
แต่ ค่ะ
เจอเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่มันผิดปกติเจอสิ่งของต้องห้ามเจ้าที่ผิดนักโทษผิดวินัย
ค่ะ
กระด้างกระเดื่องอะไรต่างๆก็เอากล้องนี้มาบันทึกครับ
แล้วด้วยเหตุผลนี้สมเหตุสมผลไหมคะถึงขนาดต้องย้ายแดนกันเลยอะค่ะ
เหตุผลเรื่องเอากล้องมาเนี่ยไม่สมเหตุผลเรื่องการย้ายแดนแต่การขัดคำสั่งต่อหน้าผู้ต้องขังอื่น
อืม
การขัดคำสั่งการ อะไรเหมือนกับกีดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
ของตัวเจ้าหน้าที่เจ้าที่สั่งแล้วไม่ฟังต่อหน้าผู้ต้องขังอื่นเนี่ยถือเป็นเรื่องร้ายแรง
อืม
ประกอบกับมีปัญหากับนักโทษด้วยกัน แล้วอาชีพของคนที่มาเป็นนักโทษเนี่ยอาชีพเดิมอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับผู้ต้องขังโดยภาพรวมเนี่ย
ก็คือตำรวจ
ใช่ครับตำรวจกับอาชญากรโดยปกติแล้วอยู่ฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหากับนักโทษด้วยมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ด้วยมีปากมีเสียงกันการอยู่ที่เดิมเป็นเรื่องอันตรายสำหรับตัวเขาซึ่งตัวเขาก็รู้ดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่การย้ายไปเนี่ยเมื่อย้ายไปแล้วไปอยู่แดน5ซึ่งเป็นแดนที่ควบคุมนักโทษจำนวนมาก
ค่ะ
เพราะแดน7มีไม่ถึง100 คน เป็นนักโทษ ประเภท อาจจะเป็นกลุ่มนักโทษที่มีคดีเกี่ยวข้องกับการเมืองบ้าง
อืม
แล้วแดนนั้นมีคนอยู่น้อยมันควบคุมดูแลง่ายแต่พอไปอยู่แดน5เนี่ยเป็นนักโทษ800
ค่ะ ค่ะ
กว่ามีห้องประมาณ217 ห้อง คนจำนวนมาก การที่เข้าไปใหม่แล้วเนี่ย ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมโดยปกติ อันตรายสำหรับผู้กำกับโจ้
ดังนั้นก็ไม่แปลกใจถ้าผู้กำกับโจ้จะขอขังเดี่ยว
ขออยู่คนเดียวแต่การขออยู่คนเดียวสมัยผมเป็นผบ.เป็นเรื่องที่ยากมาก
ขออยู่
ผมจะไม่ให้ง่ายๆเพราะว่าการขอไปอยู่คนเดียวเนี่ยมันมีโอกาสที่หนึ่งเตรียมการสำหรับการหลบหนี ไปตัดลูกกรงไปทำอะไรก็ตามผมต้องตรวจสอบเชิงลึกว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหาอะไรที่บ้านไหม มีปัญหาอะไรใช้ชีวิตในเรือนจำไหม มีแนวโน้มจะหลบหนีไหมตรวจสอบทุกอย่างจนแน่ใจแล้วว่าการขอขังเดี่ยวครั้งนี้เป็นประโยชน์กับนักโทษไม่เป็นอันตรายต่อตัวเขา และเขาสมัครใจอย่างแท้จริง
ค่ะ